เบิ่มๆเลย อืม บางกรอบพูดดีเลยอร่อย
กินไป อืม มาทีไร
มาก่อนจะกลับบ้านเรามาเครปห้วยขวางเขา อร่อยกินทุกรอบก่อนกลับเนี่ยมันอยู่ตรงที่ลานจอดรถได้มันไปมาสั่งกันดีกว่า
ยางแตกสั่งได้
เขาจะมีหน้าขาว
เรากินอะไรดีวะ
ไข่แฮมชีสปะ
พิซซ่าไส้กรอกแฮมชีสปะเอออยากกิน
เนี่ย
ซ่าขายดีกว่านะ
ดีไหม
ดีกว่า
พิซซ่าเนี่ยแหละ
อาจากพิซซ่า
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
สามทุ่มครับวงเล็บว่าหยุดตามใจ
เราอยู่ตามใจโอเคจะกินก็ติดตามนี่นี่นี่
จัดไปลูกค้าเอาซอสมะเขือมายอง
No censor อีสัส ไอ เอามึงไปติด
ไม่ใช่ พิชาชีสแฮมไส้กรอกอะไรเนี่ย
ได้มาแล้ว
น่าจะร้อนอะดูจะแต่กรอบแน่ๆ
ใหญ่จัดต้อง
บางกรอบพูดดีเลยอร่อย
กินไป อืม มาทีไรมาทุกรอบก็ซื้อกลับทุกรอบอยู่ใกล้ที่จอดรถด้วย
อืม อืม เบิ่มๆเลย อืม
กลับชลบุรีแล้วอีกมาลองมาลองพิกัดตามที่บอกในคลิปนะ
มันหยุดหยุดตามใจ